สวัสดีครับ ครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำตามคำที่สัญญาไว้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องข้อดีข้อเสียของการใช้เครื่องคัดหรือ Plasma cut นะครับผมว่าในแต่ละ รูปแบบของการอาร์คเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับผม โอเค เรามาทบทวนกันนิดนึงก่อนนะครับผมการคัดนะครับเครื่องคัดหรือว่าเครื่องตัด Plasma นะครับผมทางชื่อในทางวิชาการเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทบทวนจริงๆครูโจเคยพูดไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับผมการการตัด Plasma เบื้องต้นนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาทบทวนกันอีกนิดเดียวนะครับผมก็คือการตัด Plasma ครับการตัด Plasma ก็จะประกอบด้วย สองส่วนของการเริ่มการตัดนะครับผมจริงๆแล้วการตัดไม่ไม่ได้เรื่องยากนะครับการมี Plasma แล้วไปตัดเหล็กเนี่ยทำให้การตัดเหล็กเป็นเรื่องง่ายด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราควรเข้าใจก็คือว่ามันจะมีอยู่สองกระบวนการในการตัด Plasma ครับอาจจะไม่ใช่กระบวนการเนาะเพียงแต่ว่ามันเป็นสอง step ในการตัดนะครับผมก็คือหนึ่ง step การเริ่มต้น arc นะครับ step การเริ่มต้น arc คือ step ที่ รูปแบบของการ arc แล้วก็แบ่งรูปแบบของการ arc นะครับผมแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับผมและอีกอันหนึ่งก็คือเปลว Plasma ของการ arc นะครับผมก็คือเปลวที่ใช้ตัดเหล็กนั่นเองนะครับดังนั้น ในกระบวนการตัด cut นะครับมันจะมีอยู่สอง สองเปลวไฟนะครับสองเปลวไฟคือว่าหนึ่งการเริ่มต้น arc นะครับผม เปลวของการเริ่มต้น arc ว่าจะเริ่มต้น arc ยังไงกับสองเปลวของ Plasma นะครับผมเปลวของ Plasma คือเปลวที่เราตัดชิ้นงานนั่นเองนะครับผม ทีนี้ มันก็จะแยกกันก็คือตัวหนังสือสีน้ำเงินกับตัวหนังสือสีแดงนะครับเปลวของ Plasma arc เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับมันก็คือกระแสที่ใช้ตัดในในการตัดชิ้นงานนั่นเองครับแต่ว่าการเริ่มต้น arc นะครับมันจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆนะครับผมก็คือกลุ่มที่สัมผัส ชิ้นงานกับกลุ่มที่ไม่สัมผัสชิ้นงานนะครับผมซึ่งมันก็จะอ้างอิงกับเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับกลุ่มที่สัมผัสชิ้นงานเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับผมก็คือหนึ่ง เป็นเทคโนโลยีที่เก่าหน่อยนะครับเก่าหน่อยก็คือว่าเป็นลักษณะของเทคโนโลยีที่มี การเคาะกับการเขี่ยนะครับผมการเคาะการเขี่ยก็คือการ เหมือนเราเติมเราเริ่มต้นการ arc ของ mma นั่นเอง หรือว่าการเชื่อมทูบนั่นเองนะครับ คือเราต้องเคาะให้ลวดมันเกิดการ arc หรือว่าการเขี่ยให้เกิดการ arc ก่อน ถึงจะส่งต่อไปให้เปลว Plasma ตัดชิ้นงานได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผมซึ่งมันก็จะมีข้อดีข้อเสียเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับสองก็คือ อันนี้คือใหม่ขึ้นมาหน่อยก็คือใช้ระบบ High Frequency นะครับ High Frequency ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะได้ยินชื่อคุ้นๆในเครื่องเชื่อมอาร์กอนนะครับผมก็คือว่า หัวทอสเชื่อมติ๊กนั่นเองนะครับผมก็คือเอาไปไว้ใกล้ๆแล้วไม่จำเป็นต้องสัมผัสมากแต่ว่าต้องไว้ใกล้ๆพอแล้วทำการกดสวิตช์มันจะเกิดการ arc ขึ้นมาเองนะครับผมมันจะปั่นกระแสให้มันเป็น frequency ที่สูงขึ้นแล้วก็ เปลวเปลวการ arc ก็จะเกิดขึ้นเองครับแต่ว่าต้องใกล้พอจนเกือบชิดนะครับผมถึงจะเกิดการ arc อันนี้ก็รวมอยู่ในกลุ่มของการเริ่มต้น arc ที่ใช้การ arc เริ่มต้น arc แบบสัมผัสนะครับ กับอันที่สองก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะครับผมก็คือการเริ่มต้น arc แบบไม่ต้องสัมผัสชิ้นงานไม่ต้องมีชิ้นงานเลยก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเกิดการ arc เกิดขึ้นได้นะครับก็คือระบบ Pilot Arc นะครับผม Pilot Arc ก็คือการจำลองนะครับจำลองขั้วบวกขั้วลบอยู่ใกล้ๆกับปลายปืน ตัดนะครับผมแล้วพอเรากดสวิตช์ปุ๊บมันก็จะเกิดการ arc เกิดขึ้นเลยอันนั้นคือเป็นลักษณะของการ Start Arc หรือว่า Pilot Arc นั่นเองนะครับยังไม่ใช่กระแสที่ไปตัดชิ้นงานจริงๆก่อนที่ทั้งสองวิธีจะส่งต่อให้ Plasma Arc อีกทีหนึ่งอันนี้คือกระแสที่เราเอาไปตัดชิ้นงานจริงๆนะครับอันนี้คือการทบทวนเบื้องต้นก่อนนะครับผม อ่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราหยิบสองอันนี้มานะครับมาแบ่งเป็นข้อดีข้อเสียเนี่ยทำไมมันยังมีรุ่นเก่าอยู่ในตลาดในเมื่อ Pilot Arc มันมันดีกว่ามันเจ๋งกว่าทำไมมันยังยังมีไอ้ทำไมไม่เปลี่ยนเป็น Pilot Arc ทั้งหมดนะครับมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับผมเรามาแบ่งเป็นข้อๆนะครับก็คือข้อดีกับข้อเสียนะครับอันนี้คงจะพูดรวมๆกันนะครับแต่ว่าจะแบ่งแยกเป็น แบบสัมผัสกับไม่สัมผัสนะครับแบบสัมผัสคือตัวสีน้ำเงินแบบไม่สัมผัสคือสีแดงเนาะก็คือแบบสัมผัสนะครับถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เก่ากว่านะครับผมเก่ากว่าเกิดขึ้นก่อนนะครับผม แต่ว่าด้วยความเก่าความเก่าของมันก็ยังมีความดีข้อดีที่ว่าระบบใหม่เนี่ยมันยังยังกดเขาไม่ลงนะครับผมยังไม่สามารถที่เขาล้มหายตายจากไปไปจากเครื่องคัดได้นะครับผมเก่ากว่านะครับผมแน่นอนเกิดก่อนเก่าก่อนแก่ก่อนนะครับผมต่อไปการอาร์คเกิดขึ้นได้ยากกว่านะครับเนื่องจากต้องใช้การเคาะต้องใช้การสัมผัสต้องใช้การ การล่อให้เกิดการ arc ก่อนนะครับเหมือนการเชื่อม mma เนาะดังนั้นถ้าเกิดชิ้นงานสกปรกชิ้นงานมีสีชิ้นงานเป็นสนิมเยอะนะครับผมก็จะทำให้เกิดการ arc ได้ยากกว่านั่นเองนะครับก็เหมือนกับการเราเชื่อม mma แล้วก็จะพยายามจะ arc นะครับถ้าชิ้นงานสะอาดก็ arc ได้ง่ายถ้าชิ้นงานสกปรกก็จะ arc ยากและสะเก็ดเยอะหน่อยนะครับ เครื่องตัด Plasma ก็เหมือนกันนะครับผมอ่าดังนั้นถ้าเกิดว่าจะเริ่มนะครับเริ่มในการ ให้มันเริ่มต้นตัด Plasma ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะต้องเจียเปิดผิวนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าทำไมมัน arc ยากจังนะครับผมเจียเปิดให้เห็นเนื้อเหล็กนิดนึงการ arc ก็จะเกิดขึ้นง่ายขึ้นนะครับผมแต่มันเสียเวลาเนาะ ต่อไป ค่า โอ ซี วี ที่ต่ำนะครับเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีเก่าอ้างอิงเทคโนโลยีเก่าระบบยังเป็นเอาไปไว้ใกล้ๆชิ้นงานระบบยังเป็นการต้องเคาะต้องเขี่ยอยู่นะครับดังนั้นค่า โอ ซี วี ก็จะต่ำนะครับอธิบายอีกนิดหนึ่ง โอ ซี วี ก็คือ Open Circuit Voltage ก็คือแรงดัน แรงดันของตู้ตรงขั้วบวกกับขั้วลบหน้าตู้ตรงนี้นะครับผมกรณีที่ยังไม่เริ่มต้นการ arc หรือแรงดันมาจ่อหน้าตู้นั่นเองพร้อมที่จะเริ่มต้นการ arc นั่นเองว่ามันเท่าไหร่ถ้าแรงดันจ่อหน้าตู้สูงนะครับเวลาเราเริ่มต้น arc มันก็จะง่ายนะครับผมแรงดันมาจ่อจ่อที่ขั้วบวกลบหน้าตู้มันต่ำนะครับการเริ่มต้น arc มันก็จะยากเราต้องเคาะหลายทีหรือว่าต้องเขี่ยเยอะๆถึงจะเริ่มต้น arc ล่อให้มันเกิดการ arc นั่นเองนะครับผม เทคโนโลยีเก่ากว่านะครับค่า โอ ซี วี ต่ำกว่านะครับผมแต่ โอ ซี วี ต่ำมันก็จะปลอดภัยกับผู้ใช้มากกว่านะครับผมเพราะว่าโวลต์มันไม่สูงนะครับผม ต่อไปก็คือหัว หัวปืนพังเร็วนะครับหัวปืนพังเร็วเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมันต้องมีทั้งเคาะทั้งเขี่ยบางทีตัดไม่ขาดเอาหัวปืนไปเคาะแบบนี้นะครับก็จะทำให้หัวมันเยินหัวมันพังได้ง่ายกว่าระบบ Pilot Arc นั่นเองนะครับผม อ่าต่อไปถ้าพูดถึงเรื่องลมใช้ลมน้อยกว่านะครับใช้ลมน้อยกว่าอันนี้คือจุดเด่นของระบบการสัมผัสอาร์คเลย Contact Arc สำหรับคนที่มีปั๊มลมที่ไม่มีลมที่เยอะมากนะครับอ่าปั๊มลมสามสิบลิตรปั๊มลมห้าสิบลิตรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าระบบ Pilot Arc ก็จะมีข้อเสียตรงนี้กินลมเยอะเนาะแต่ว่าสัมผัสเนี่ยกินลมน้อยกว่าในความหนาที่เท่ากันนะครับเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปสตาร์ทที่จุดสูงสุดนะครับเหมือน Pilot Arc เนาะ ดังนั้นกินลมน้อยกว่าในความหนาที่เท่ากันนะครับผมดังนั้นเราสามารถจะต้องปรับชิปปรับจูนยังไงก็ได้นะครับเรามองความหนาของเหล็กเป็นหลักความหนาหนึ่งมิลเราอาจจะเหลือแค่สองบาร์ก็สามารถตัดขาดได้ความหนาห้ามิลเราก็อาจจะเพิ่มบาร์ไปเป็น สามจุดห้า บาร์หรือสี่บาร์ถึงจะตัดได้อย่างนี้มัน vary ได้นะครับผม ทีนี้ เมื่อมัน vary ได้ดังนั้นมันสามารถปรับตามความหนาของชิ้นงานได้นะครับผมข้อต่อไปปรับตามความหนาของชิ้นงานได้เลย แต่มันก็ต้องแลกกับว่าเราต้องเข้าใจเครื่องเยอะๆมันต้องเป็นคนที่เข้าใจหน่อยว่าเฮ้ยอันนี้คือตัดขาดนะเอ้ยอันนี้คือลมน้อยไปนะเอ้ยอันนี้มันมันต้องปรับลมขึ้นอีกหน่อยนะคุณต้องมองเป็นนะครับดังนั้นก็คือ ปรับตามความหนาและคุณต้องมองเป็นว่าอันเนี้ยมันคือขาดอะไรไฟมันเบาไปหรือลมมันอ่อนไปคุณก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมอันนี้คือระบบ contracting arc นะครับก็คือมันต้องมีการสัมผัส ต่อไประบบ Pilot Arc นะครับ Pilot Arc เนี่ยแน่นอนครับใหม่กว่านะครับมีความใหม่ความสดกว่า Arc ง่ายมากนะครับผม arc กลางอากาศได้เลยไม่มีชิ้นงานก็ arc ได้นะครับผมเพราะมันเป็นการจำลองการ arc ขึ้นมาเลยนะครับผม อ่าทำให้มันง่ายมากนะครับผม ต่อไป พอ arc ง่ายหัวพังน้อยกว่านะครับผมเพราะเราไม่จำเป็นต้องไปสัมผัสชิ้นงานเราไม่จำเป็นต้องไปเคาะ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 จนมันเกิดการ arc นะครับผม กดให้มัน arc ก่อนแล้วค่อยไปตัดก็ได้นะครับผมดังนั้น หัวพังเนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยกว่านะครับผม เพราะว่าเขาเรียกว่ามันมีระบบ safety นะครับผมมี safety ก็คือกดปุ๊บเปลว arc ปุ๊บแล้วค่อยลงไปหาชิ้นงานนะครับผม อ่า ใช้งานง่ายกว่ามากๆนะครับผมมันทำให้การตัดเหล็กเนี่ยง่ายมากนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับต้องตัดเหล็กที่เป็นลักษณะของ เหล็กที่ไม่ได้เป็นทรงเรขาคณิตหรือไม่ไม่อ่าไม่เป็นกล่องนะครับผมเพราะว่าการตัดเหล็กกล่องจริงแล้วใช้ไฟเบอร์ตัดชั่วเดียวเนี่ยมันง่ายกว่าถ้าเป็นเหล็กกล่องเนี่ยเราใช้คัตตัดเนี่ยบางทีมันต้องพลิกอยู่ สี่ห้า ครั้ง สามสี่ ครั้งอย่างเงี้ยให้เต็มให้มันทุกหน้าของเหล็กเนี่ยมันก็บางทีมือเราไม่ตรงก็อาจจะทำให้เสียเวลากว่าได้แต่ถ้าเป็นเหล็กที่ไม่สมมาตรเหล็กแผ่นเหล็กซิงค์แผ่นหรือว่าเหล็กอ่าเป็น สองสาม นิ้วยาวๆแล้วเราตัดตัดตัดหรือตัดเป็นรูปทรงอิสระเนี่ย Plasma Cut คือตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับผม อันนี้ ที่กินไม่ลงของการสัมผัสเมื่อกี้ก็คือใช้ลมที่เยอะกว่าใช่ครับระบบ Pilot Arc มันมีระบบ Safety ในตัวมันเองนะครับ บาร์ลมไม่ถึงนะครับบาร์ลมไม่ถึงมันไม่สตาร์ทให้มันไม่ทำงานนะครับเหมือนในคลิปก่อนๆที่ครูโจบอกว่าถ้าลมไม่ถึงมันก็จะไม่ยอมทำงานหรือยอมทำงานแต่ถ้าลมตกเมื่อไหร่เครื่อง detect ว่าลมน้อยกว่าสี่บาร์เมื่อไหร่เนี่ยสมมตินะครับผมมันก็จะตัดการทำงานเพื่อเป็นการ safety ของเครื่องเลยทันทีดังนั้นมันไม่เหมาะเป็นอย่างมากกับเครื่องปั๊มลมที่มันเล็กเกินไปนะครับผมเพราะลมมันหมดเร็วพอลมมันหมดเร็วปุ๊บเราต้องรอ หรือว่าเราตัดไปปุ๊บแล้วมันหยุดกลางอากาศ หรือหยุดระหว่างที่เราตัดเนี่ยมันจะทำให้เสียอารมณ์หรืองานอาจจะเสียได้ อันนี้คือต้องระวัง ดังนั้นถ้าพูดกันตามตรงๆและสรุปสุดท้ายก็คือว่า Pilot Arc ทำให้การตัดง่าย นะครับผมเครื่องคัดทำให้การตัดเหล็กง่าย แต่ถ้าคุณลมน้อยหรือปั๊มลมน้อย หรือยังไม่มีงบในการซื้อ ปั๊มลมที่มันใหญ่นะครับผมก็จะแนะนำเป็นลักษณะของระบบ High Frequency เป็น Contracting ในการคัดนะครับผมเคาะ arc หรืออะไร arc ไป มันก็จะทำการ save ลมมากกว่า มันก็จะเอาไปใช้กับปั๊มลมที่เรามีมากกว่านะครับผมแต่ถ้าเราเป็นอู่หรือเราสามารถที่จะสามารถซื้อปั๊มลมระดับร้อยลิตรขึ้นไปได้เนี่ยแนะนำระบบ Pilot Arc นะครับจะมีความง่ายความเสถียรแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสกับความสกปรกของชิ้นงานนะครับผมก็คือสนิมเอยสีเอยเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย Pilot Arc จัดการได้หมดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเองว่าจะใช้ระบบไหนนะครับผม มีคำถามอะไรใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมหรืออยากจะคอมเมนต์หรือจะแชร์ประสบการณ์ในด้านการตัด Plasma ยังไง ก็คือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเพราะคุณโจก็เป็นนัก ดี ไอ วาย คนหนึ่งเนาะก็ไม่ได้มีงานที่ advance อะไรมากมายนะครับผม สนใจหรือมีคำถามโทรหลังไมค์มาได้เบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ ครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ